สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ C สองร้อย นะครับผม เป็นราคาหลักแสนนะครับ เลขไมล์น้อยครับแสนโลเท่านั้นนะครับผมพาไปดูภายนอกภายในกันครับผมไปกันเลย C สองร้อย นะครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ดอกประมาณสี่บาทขึ้นไปนะครับ หรือเครดิตดีก็สามบาทปลายๆนะครับ นี่คือการคาดเดานะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้ขายรถนานแล้ว ประมาณนี้นะครับตีไปสี่บาทสี่บาทจากจากปีรถนะผมเดาจากปีรถนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับเรียนเชิญนะครับผมกับ C สองร้อย CGi Avantgarde นะครับ เป็นตัวเบาะหนังแท้คู่หน้าปรับไฟฟ้าเบาะ memory สามระดับด้วยนะครับผม ก็เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับเช่นเคยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็น CGi จากศูนย์นะครับ แอร์ออโต้ปรับแยกหลังด้วยนะครับผมคันนี้ยางใหม่ด้วยนะครับรถศูนย์ Mercedes-Benz Thailand รถมือเดียวครับผม ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ Airbag นะครับแล้วก็ลายไม้สีเงินตามรุ่น Avantgarde เลยโดยจากศูนย์เลยนะครับผมเดิมๆนะครับ ม่านไฟฟ้าหลังนะครับผมพวงมาลัยปรับขึ้นลงไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกก็ไฟฟ้านะครับยังมาอยู่นะครับยัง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 ไฟฟ้านะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็ กดเปิดจากในรถได้เลยนะครับ มี cruise control ด้วยนะครับผม cruise control นะครับ กุญแจรีโมท สองดอกครับผม ก็รถทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้เข้าไฟแนนซ์ได้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ด้วยเป็นไงล่ะนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับรีบเลยนะครับผมเมื่อกี้ตอนเราถ่ายวิดีโอมีลูกค้า เคยมาดูแล้วรอบหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะมาต่อราคานะครับถ้าได้ลังเลอยู่นะครับก็เรียนเชิญนะครับราคานี้อย่าต่อเลยครับผมเลยคิดว่าประมาณสักหกแสนนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ก็ถ้าใดสนใจนะครับทักหาผมได้เลยนะครับ Anuchaซื้อขายรถหรูนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ